ตอนนี้มาถึง Volcano Overlook แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูกันครับ
ตอนนี้มีฝนตกอยู่ตลอดเวลานะครับ เราเลยต้องใช้แจ็คเก็ต อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ 13 องศาลมแรงครับ
จะได้เอาขายาวมา
เราสำรวจพื้นที่ก่อนนะครับ ว่าเราอยู่บริเวณจุดไหน แล้วเราก็เดินไปยัง เครเตอร์นะครับ หรือปากปล่องภูเขาไฟ ตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ ทุกคนก็จะมายืน มองบริเวณที่เป็นปากปล่องภูเขาไฟ ลงไปยังพื้นเบื้องล่าง ซึ่ง ยังเป็น
เดี๋ยวพ่อซูมนิดนึง
ภูเขาไฟที่มีชีวิตอยู่นะครับ
เพราะว่าตรงนั้นมันก็ยังเห็นเป็นควันได้
การปะทุครั้งล่าสุดก็
คือ
1959 ครับ ที่เป็นการปะทุครั้งรุนแรง
นี่
ดูอะไร
นะครับ
ให้ดูว่ามันเห็นควัน
แต่ก็ยังมีการปะทุประปรายบ้างนะครับ ในทุกๆปีครับ
ไม่อันไหนคือ
เป็นเรื่องธรรมชาติของ
volcano อันไหนคือ
ทั้งหมดนี้เลย
ไม่อันไหนฝั่งคือ
ธรณีวิทยานะครับ ซึ่งจะเป็นการปลดปล่อยพลังงานออกมา
ของมันอะ
So basically, this whole floor
เรามาดู ในตอนกลางวันก็จะซูมได้เห็น เป็นลักษณะของ
all the way across, and all there was was a half a mile crater.
ควัน สีขาวๆ แล้วก็พื้นลาวาสีดำนะครับ
It had a 1,000-foot lava lake
แต่ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็ อาจจะมองเห็น
But in 2018,
ลาวา สีส้มบ้าง
the lava lake rapidly drained,
เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนกลางคืนครับ
and underneath the lava lake,
ในอีกหนึ่งคืนข้างหน้า วันนี้ขอดูแบบกลางวันก่อนเป็นการสำรวจ
แต่ไม่เห็นสีส้มเลยนะลูก
มีเหรอ
all the way to
ไม่เห็นเลย
พื้นที่
all top.
นะครับ
Once the reservoir drained, there was nothing to hold up that material.
ปากปล่องนี้ มีอาณาเขตกว้างใหญ่มากครับ
During 2018, we had 60,000 earthquakes.
แล้วก็มีจุดชม
So that summit slowly collapsed
กว้างไกลพอสมควร
deeper
แล้ว เรายัง
than the Empire State Building is tall.
สามารถลงไปเดินบนลาวาที่แข็งตัวได้ ด้วยนะครับในอีกทางเดินหนึ่ง
Now, for a year and a half, it was slowly filling up
ซึ่งเดี๋ยวตอนวันพรุ่งนี้เราจะลงไปเดินกัน
toxic water, and then it vaporized.
ตอนนี้ก็
And I talk about it later.
ชมควันกับ บรรยากาศของปากปล่องภูเขาไฟแบบนี้ไปก่อน
Now it's filling up with lava. We're going to hike out on the other side to get a look
เรามีแผนที่จะ
at the dark.
ใช้เฮลิคอปเตอร์บินชม ภูเขาไฟลูกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในอีก2วันข้างหน้า
สีส้มนะ
And if you are
ไม่มีเนาะ
to drive out there on your own,
นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ครับมาโดย มีผู้แนะนำ นะครับ เราก็เลยเดินตามเพื่อได้ฟังได้ความรู้ไปด้วย
นี่มือเขียว
เบอร์รี่ตรงนี้ทานได้ครับ แต่เราไม่ได้ทานเราแค่เยี่ยมชมเขาเฉยๆ
เป็นเบอร์รี่ป่าใช่ไหมลูก ซึ่งเราค้นพบ
เราขับขึ้นไปอีกนิดนึงครับ พาคุณโอยมาเดินอีกจุดหนึ่งของ Overlook ครับ
ใครคนอื่นพี่ออได้ประมาณ 400พอ
จุดนี้ก็จะเห็น ปากปล่องภูเขาไฟ ที่กว้างกว่าเดิมนะครับ แต่เพียงแต่ว่าระยะทางของ คนที่ยืน
มีตัวอะไร
ดูกับ
300กว่าบาท
ลาวาจะไกลกว่ากันนิดนึงครับ
ไม่ใช่ 3,000นะ 300กว่าบาทเอง
คุณโอยก็มาดู ภูเขาไฟกับเรา ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบๆจะ 4:30 นนะครับ ฝนตกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ลมแรงครับ นั่นคือลาวาที่มันยุบตัวลงมาไหลแล้วก็ยุบตัวลงไปนะครับ ความลึกของ ภูเขาไฟลูกนี้ด้านล่างลึกมากครับ เขาบอกว่าลึกระดับตึก Empire State เลยครับ ส่วนบรรยากาศตรงข้ามด้านไกลโน้นนะครับ จะเห็นเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวตัดกับลาวาสีดำชัดเจนมากเลยครับ ท้องฟ้าพอที่จะเปิดบ้างแล้วครับ เราก็เริ่มจะเห็นสายรุ้งนะครับ ซึ่งมันจะเป็นบรรยากาศที่พิเศษมากก็คือตัดกับ ขอบฟ้านะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ท้องฟ้าคงจะเปิดให้เราเห็นรุ้งได้มากกว่านี้นะครับ นี่ครับคืออีกด้านหนึ่งของปากปล่องภูเขาไฟ นะครับ ใหญ่โตมากครับ แล้วก็ มีกลิ่นอายของกำมะถัน แล้วก็ความร้อนขึ้นมาบ้างประปรายทำให้ ไม่หนาวมาก แต่ก็ยังหนาวอยู่ครับ
สวยมีเรนโบว์ด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่จางมากเลย
เราเดินย้อนกลับไปยัง อีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปที่เราเรียกว่าเป็น Stem Vent โอเคครับ สายรุ้ง โผล่มาทักทายเราบ้างแล้วนะครับ
ถ้าสู้เดียว
เราย้อนกลับมาอีก 4 นาทีครับ จอดรถที่ตรง Stem Vent นะครับ ตรงนี้เป็น จุดที่เราสามารถเดินเข้าชมกลุ่มไอน้ำที่ขึ้นมาจากผิวดินได้ง่ายสะดวกที่สุดและใกล้ตัวเราที่สุดนะครับ มีทั้งจุดที่เขาทำเป็นรั้วกั้นไว้ให้เราเดินชมนะครับ ไม่ว่าจะไทยหรือฝรั่งนะครับ ก็ยังมีธรรมเนียมการโยนเงินลงไปในบ่อ
เดินกลับ
เพื่อ make a wish ตรงนี้ไอน้ำช่วยให้เราอบอุ่นมากเลยครับ เรายืนอยู่สักพักหนึ่งเลยเพื่อลดความหนาว
โห
ทุกคนจะมาอยู่ที่บ่อนี้สักพักกันเลยละครับ
เหมือนโดนไอ้น้ำพม่า
ได้ทั้งความอบอุ่น แล้วก็ได้ทั้งความสดชื่นของ
เอา
กำมะถันนิดหน่อยนะครับ เราเดินกลับเข้าไปใน ทางเดินที่เขาจัดไว้ให้เลยครับ เพื่อที่จะไปชมอีกโอเวอร์ลุกหนึ่ง
สวัสดีครับ
เป็นคนไทยคนแรกครับที่เราเจอในฮาวายตลอด 16 วันที่ผ่านมา ก็ทักทายกันนิดหน่อยครับ อันนี้ก็ดูก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปเส้นไหนนะครับ
เนี่ย Crater Rim เลย
ก็จะเป็น จุดที่ชมวิวกับปากปล่องภูเขาไฟนะครับ แต่ว่ามีไอน้ำให้เราได้สัมผัสตลอดทางที่เราเดินไปเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ จะ 5 โมงเย็นแล้วครับ ฟ้าเปิดครับ เมฆที่ปกคลุมอยู่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเริ่มดีขึ้นนะครับ ท้องฟ้าเริ่มเห็นเป็นสีฟ้า แล้วก็ เส้นฝนที่ตกมาเบาๆก็น้อยลงครับ แต่อากาศยังหนาวอยู่ครับ
ตรงนี้สวยเลยลูก
เราก็เลยต้องเดินไปที่
ใช่
ไอน้ำที่ขึ้นมาจากผิวดินนั่นแหละครับ
ควันตรงนี้สวยมากเลย
แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ เพราะลมพัดไอน้ำจาก
ฮะ
ผิวดินเข้าไปที่ปากปล่องภูเขาไฟหมดเลย
ไหน
สายรุ้งเริ่มมาโชว์ตัวแล้วครับ ซีนนี้ขอเป็นมิวสิกวิดีโอสั้นๆนะครับ
เออเหมือนอะ <laughs> เราจะใช้ผูกทุกวันวันนี้ควันจริง
อยากจะได้ควันมากครับ แต่ไม่ได้ ควันหนีไปหมดเลย เราเดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆครับ มีไอน้ำให้เรา เยี่ยมชม แล้วก็มอสกับเฟิร์น ซึ่งเป็น
อันนี้สวยจริง
พืชท้องถิ่นนะครับ ขึ้น ทั่วไปเลยครับ อยู่ปากตรงที่บนผิวดิน เป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์มากครับ ทางเดินนี้มีให้เดินตลอดระยะ ทางไกลมากครับ เราเดินย้อนกลับมา ก็พบกับท้องฟ้าที่
ใช่แล้ว
เปลี่ยนไปแล้วครับ มีสีน้ำเงินเข้ามาทดแทนสีเทา
เนี่ยตรงนั้นน่ะกลุ่มนั้นสวยมากเลย
สายรุ้งก็
มันเป็นร่อง
แสดงตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับว่า สายรุ้งกับภูเขาไฟ สวยงามแค่ไหน เราเดินย้อน กลับไปหาวงของสายรุ้งกันเลยครับ
เราเดินขึ้นไปเลย ฉาก สวยเลยลูก
เนื่องจากมีไอน้ำอยู่ตลอดเวลา แล้วก็พระอาทิตย์ อยู่ด้านตรงข้ามกับไอน้ำนะครับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจึงเกิด สายรุ้งขึ้นนะครับ คือละอองน้ำที่มี การตกกระทบ กับการหักเหของแสงนั่นเองนะครับ ง่ายๆ และเมื่อไอน้ำอยู่ปากปล่องภูเขาไฟเยอะครับ สายรุ้งบริเวณปากปล่องภูเขาไฟก็จะเยอะตามไปด้วย ซึ่งเป็นเวลาที่ดีมากครับที่เรามาดูในช่วงนี้ เพราะว่าพระอาทิตย์ ทำมุมกับ
เต็มเลย ลงไปถึงนู่นเลยทะเลปูอ่ะ
ไอน้ำ บนปากปล่องภูเขาไฟพอดี
ลงไปใน
ทำให้ปลายด้านหนึ่งของสายรุ้งก็พุ่งลงไปในปล่องภูเขาไฟอย่างภาพที่เห็นเลยครับ
โอเคโนแล้ว สวยเลยลูก นี่
เป็นภาพที่เรา ไม่ได้ตั้งใจ แต่ ประทับใจครับ ธรรมชาติแบบนี้กำหนดไม่ได้ครับ เราถือว่าโชคดีมากจังหวะที่เรามา เวลาที่เรามาถึง ทำให้เราได้ภาพ เราขับย้อนออกมาจาก park ครับ มาสำรวจจุดที่เราจะมาเที่ยวในวันพรุ่งนี้นะครับ เราลองมาจอดรถดูกันนิดนึงว่าเราจะไป เดินกันอย่างไรในวันพรุ่งนี้ นี่คือการปะทุครั้งล่าสุดเมื่อ
0.5 นี่คืออะไร
1959 นะครับ แล้วก็ทางเดินที่เราจะ
วันนี้ไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยว
มาเดินในวันพรุ่งนี้พร้อมกับ
หนังไดโนเสาร์เลยอะดูแสงแดดดิ
ลาวาที่แข็งตัวแล้วด้านล่างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะ ลงไปเดินกัน
หรือจะลงวันนี้
ไม่เอาอะไม่ได้
ใช้เวลาด้วยแหละ
เราต้องใช้เวลาครับสำหรับการเดินตรงนั้นในวันพรุ่งนี้ วันนี้มาสำรวจก่อน นี่อะไรเนี่ย เหยียบก่อน ตัวอะไร อ๋อไม่ใช่เลยครับ กิ่งไม้ครับ มื้อเย็นครับ เป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าไทยไทยบิสโตร คนเยอะมากเลยครับ เรารอคิวประมาณ 2 นาที เพราะบังเอิญว่า เรามา 2 คนแล้วมีที่นั่งว่าง 2 ที่พอดี ถ้ามากลุ่มใหญ่ก็ต้องใช้เวลารอนานหน่อยครับ บรรยากาศในร้านครับ อากาศ ข้างนอกเย็นทำให้บรรยากาศในร้านอบอุ่นกำลังดีครับ การตกแต่งเป็นแบบไทยมากเลยครับ มี รูปของในหลวงร.5 ร 9 เยอะแยะเลยครับ
ของพ่อขออบอุ่นร่างกายด้วย Pinot Noir Red Wine เหมือนเดิมนะครับ
สตาร์ก็ยังเป็นชาเย็นพูดอีก อาหารเป็น แกง มัสมั่นกุ้งครับ กับผัด กุ้งที่เป็นขี้เมาแต่ไม่เผ็ดครับ เลยต้องขอซอสเม็กซิกันมาเพิ่มรสชาติความเผ็ดอีกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่พักครับ เพื่อพักผ่อนครับ ฮีตเตอร์ต้องเปิดนะครับ เพราะตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 13-12 องศาเซลเซียส พ่อเปลี่ยนมานอนอยู่ข้างนี้ครับ Good night ครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกัน